กูยังไม่เห็นเฮ้ยยังไงท่านผู้ชมตาเห็นเรา
เออ
จะกระตื่นเต้นนะตี้ขอยเห็น
เย้
ตาเห็นเรา เฮ้ยท่านผู้ชม
ว่าสิลงไปน้ำเจ้า
โอ้
โอ้ยปล่อยมันดีคนยังบ่ทันได้ลง
เขาไม่ได้ปล่อยปลามันธรรมชาติสวัสดีครับผมแบกึกึ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกึ คือวันนี้ผมจะพาทุกคนมากลางทุ่งนาเช่นเคยนะท่านผู้ชมคือคลิปก่อนผมได้มาล่าปลาดุกนาคือผมเห็นหลายคอมเมนต์ขนาดนะว่าผมอ่าซื้อปลาดุกนาจากตลาดมาปล่อยอันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาปล่อยไม่เชื่อถามนิต้าได้ ผมซื้อปลาดุกนามาปล่อยหรือว่าผม งมเอาอยู่นา
งมเอาอยู่หน้า
น่ะเห็นไหม ผมงมเอาอยู่นะวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาอ่า หาปลาอีกนะท่านผู้ชมเออไม่ใช่หาปลานะเพราะว่าที่ทุ่งนานี้มันมีหลายนะไม่ว่าจะเป็นปลา ปลาปิเรนย่าปูลัสก้าแล้วก็มีหลายอย่างนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็น
แม่ยาเต็ม
<laughs> เพราะมันเป็นทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์ไงเดี๋ยวผมจะให้นิต้าลงไปนิต้าลงไปหาปลามึงเถอะมันเห็นเห็นบ่ปลา
เธอจะลงไปก่อน
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปหาปลานะท่านผู้ชมดู ส่วนหลายปลามันจะอาศัยอยู่แถวเงาๆแบบนี้นะ ลงมา
จักนอนขอจังลง
ท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงมันเหมือนมีเสียงมันลอยนะ
เรียก เจ้า
เอาอย่าเฝ้าปากดิ
เรียกเขาอยากลงน้ำเจ้า
อย่าเฝ้าปากเขาเห็ดปลาหมึกลอยอยู่ กูยังไม่เห็นเฮ้ยยังไงท่านผู้ชมตาเห็นเรา
เออ
จะกระตื่นเต้นนะตี้ขอยเห็น
เย้
ตาเห็นเรา เฮ้ยท่านผู้ชม
ว่าสิลงไปน้ำเจ้า
โอ้
โอ้ยปล่อยมันดีคนยังบ่ทันได้ลง
เขาไม่ได้ปล่อยปลามันธรรมชาติ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่มันน่าจะเป็นปลาหมึกนะท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นปลาหมึกที่มันอ่า
ยังอีกตัวน้อย
มันมีตัวเดียว
นี่เลยอยู่นี่
โอ้ยอย่า โอ้ว้าว ป้านี่มันของงุ้มเอาที่ทงนะ เจ้าคิดว่ามาจะใช่นี่
มาแต่ท้องนะ
เออ แต่นั่นประมาณ แสดงกับคือเว้ยนี่ไงเห็นไหมท่านผู้ชมที่ผมงุม
ตาไม่ก็ค่ะเขายังไม่ทันได้ลง
มันเป็นปลาหมึกที่ผมอ่างุมเอาจากทุ่งนานะ
ผู้เดียว
อยู่ทุ่งนานี้มันมีปลาหมึกหลายเดี๋ยวผมจะเอาไปทำอาหารนะท่านผู้ชม เอาตาเอา
เอาเอาเอา
เห็นไหมเห็นแล้วก็ตื่นเห็นแล้วก็ตื่นนั่นไงปลาหมึกมาดิ
เอาแต่ลง นั่น
ตอนนี้นิต้าเห็นปลาหมึกอีกตัวหนึ่งนะ
จะลงไปน้ำหอย
เออเอาบลงหนึ่งนะ
ตื่นเต้นแน่
ก็ได้แล้วนะท่านผู้ชม
เออก็แต่คอยจับ
เอาจับ นิต้าได้ปลาหมึกแล้วท่านผู้ชมเห็นไหม
อย่าจับน้ำหอยดิ
อ้าวหัวอยากออกต่อไปก็ไปทำอาหารนะผมจะไปทำอ่าผัดนะ ไปทำผัดเผ็ดผัดเผ็ดปลาหมึกให้นิต้ากิน ไปเจอกันบ่อนที่เฮ็ดกินนะท่านผู้ชม
เฮ้ มันก็เป็นแบบนี้
เออมา ลินกับคือ เจ้าคิดว่าเขาซื้อไหมเออเจ้าคิดว่าเขามาจะใช้นี่ปลาหมึก
แล้วเขาหัวจะเมื่อ
ข่อยงุ้มมาอยู่กลางทงนา เจ้าว่าเขา
ให้เจ้าคือตายอันนี้ก่อน
เจ้าคิดว่าเขามาแต่ตลาดบ่
เออ
ฮะ ก็อย่าไปหัวซานิต้านะผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นเด็กเขาพูดมั่วปกติผมก็งมเอาอยู่กลางทุ่งนานี่แหละผมก็ได้แล้วนะปลาหมึกผมจะไปทำอาหารไปเอาเกิบนิต้า
ไป
ถ้าหัว
ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผมก็กำลังดังไฟเสร็จแล้วนะเผื่อจะติดมันก็บอแม่นง่าย ต่อไปผมจะทำการเอ่อ ผัดปลาหมึกที่นิต้าไปหาอยู่ทุ่งนามาแมนบอนิต้า
ต้องมาหาเขาจับ
ตอนนี้ผมก็ ใส่อันนี้ลงไปก่อนนะท่านผู้ชม
ออกที่มันควร
ดู
มันควรจะไปยืนนะปะ
ตอนนี้ก็อยากมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามีคนอ่าเขาเฮ็ดเฮือนอยู่ที่นี่ก็ไม่มีปัญหาอะไร ต่อไปก็แค่ใส่ ปลาหมึกที่นิต้าลงไปงมนะท่านผู้ชม
ยับออก
แม่ลูกก็ผิดกันและสิ่งที่ขาดไม่ได้ มันคือรสดีผงปรุงรสที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนู
เจ้าใส่มักเพชรเขาสิกินบ่ได้ฮอน
โอ้ยได้อยู่ดอกคอยใส่เพชรบ่แห้งบันไดนี่ผงปรุงรส ใส่ลงไปนะท่านท่านผู้ชม ตามความเหมาะสม
ใส่หลายๆโลด
มันจะอร่อยใช่ไหม
ใส่หลายๆแซ่บ
แล้วก็แค่ทำการคั่วนะท่านผู้ชมแบบนี้ ดู เดี๋ยวผมจะทำการเตรียมไฟปลาหมึกเข้ามาแต่ใส่เอาความจริง
บ่เจ้าใส่หมก
เจ้าจะว่าที่เขาซื้อมาแต่ตลาดคือปลาดุกฮะจะว่าว่าซื้อมาแต่ตลาด เขาไปซื้อมาแต่ตลาดใช่บ่
ซื้อมาโอ้ เจ้าเอามาแต่น้อง
เออ
<laughs> ยับออกควัน
ตอนนี้ไฟมันก็อยากลุกยากแน่นะทำการคั่ว
เต้นเขาเปิดบ้าไปแล้ว
เอ้ย
ให้บอกยับออก
ดูท่านผู้ชมมันเป็นตะกินมากเลยนะมือกล้องเข้ามาไกลๆเลย ดูหืม ปลาหมึกคั่วใส่รสดี โคตรแซ่บเอ้ย แล้วก็นำผัก นางตู่ลงไป ดู
อ่ะเอาหนีไปน้ำ
ผักผมขอไปเลือกเป็นผักอันนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่าผมชอบไง ดู อือหือ แซ่บบอต้าดูโคตรเป็นตาแซ่บเลยนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนมันสุกเลยนะท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการอ่าเสีย นาฬิกาเฮ้ เสียเวลา ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับท่านผู้ชมนิต้าเป็นคนตักนะ
โอ้ย โอ้โอ้ ตกตก
ดูอือหือโคตรเป็นตาแซ่บเลย โอ้
โอ้อีหางเอ้ย
อ้าว
โอ้ยนี่
ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นการแสดงเห็นไหม
ตักเป็นยังต้องเห็ดหย่อยซิมือแม่มนอน
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะการแสดงนิต้าว่า ดู อือหือโคตรเป็นตาแซ่บ ไพเห็ดตะ ไพจับปลาหมึก ดูท่านผู้ชม
เจ๊มัง
นะ
มันอยากหายไป
ดูอืม
พ่อแล้ว
โคตรเป็นตาแซ่บนะ ต่อไปก็แค่อ่ากิน
ปงเนี่ยเขาจะหอด
เธอ
อ่านถือผู้ที่ขว่ำหัวหัวเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแมงเกอร์ที่วันนี้
ผมจะมากิน
นี่ ผมจะมากินปลาหมึกนะท่านผู้ชม นี่
ให้บ่ให้บ่แม่กินอ่ะ
ดู
เล็กน้อย น่าจะเป็นกิน
นี่ก็คือข้าวนะ นี่สีมือนิตานะท่านผู้ชม
โอ้ยเหยียบเหยียบแมว
เป็นยังไง
แซ่บ
น่ะเห็นไหม เดี๋ยวผมจะชิมนะ อืม รสชาติคือปลาหมึกเลยตะ คือปลาหมึกนะ
ปลาหมึก
อืม อืม
ส้มแซ่บปลาหมึก
ผมบ่มีบอลอยู่
เออ
มาหั่นดอกมันยังเขายังกินเลยเลย
อืม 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 อร่อยไหม
อร่อย
อืมเห็นไหมครับผู้ชม ขนาดนี้ต่างยังว่าอร่อยนะ
จะถอดเป็นเนาะ
ครัวครัว
อร่อยเพราะใช้รสดีไง
จะจับเป็นเนาะ เพราะว่าปลาหมึกนี่ บ่ได้ปล่อยที่เนาะเฮาหาเอาอยู่ตรงหน้าเนาะ
กัดเลย
แม่นบ่ หรือว่าปล่อย
บ่เผ็ดแต่เขายังบ่เผ็ด
บ่ได้กัด
คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชม อร่อยเพราะมีรสดีไง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่เบิ่งจนจบนะ